ข้างในเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะเลอะนิดนึงนะ อย่างที่บอกคือไอตาใช้แล้วนะคะ ถ้าเกิดวันไหนเราต้องรีบในการแต่งหน้า ให้ทำไงรู้ไหมคะ ตื่นให้มันเช้าขึ้นนิดนึงค่ะ ตอนแหลเนาะน่าตบว่ะ ซื้อไปเป็นหมื่นเลยนะ แล้วมันมีของสองชุดที่มันหมดอายุแล้ว
ทานโทษนะคะ ของมันหมดอายุ หรือใดๆก็ตาม หรือคุณจะตีเลขผิดมา มันไม่ใช่ความผิดดิฉันเข้าใจปะ
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
สวัสดีค่ะทุกคนตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยไอตามีตัวนี้จะมาลองให้ดูนะคะกับ Maybelline Fit Me เนี่ยตัวนี้ไอตาใช้อยู่ประจำเลยค่ะ
รู้เลยค่ะลายนิ้วมือเต็มไปหมดเลยค่ะ
ชัดเลยเหรอ
ชัดเลยค่ะ
มันชัดเลยเหรอแม่โกหกไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ยแล้วดูพับมันชัดเลยใช่ไหมคะ
ชัดเลยค่ะ
เป็นลายนิ้วมือเต็มที่เลยไปฆาตกรรมใครไว้เขารู้เลยชื่อนี้เนี่ยคงจะคุ้นกันมานานแล้วนะคะ เพราะว่าอย่าง Fit Me เนี่ยเขาจะมีรองพื้นไอ้ตาก็ใช้นะรีวิวแล้วด้วย รองพื้นแบบซองก็มีตาก็ใช้นะคะ ตอนนี้เขามีแป้งด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ผสมรองพื้น บางคนจะแบบ
แป้งฟิตมีมันก็มีมานานแล้วไม่ใช่หรอ อันนั้นจะเป็นรุ่นกลมๆใช่ไหมอันนั้นน่าจะเป็นรุ่นที่ไม่ผสมรองพื้น เอาไว้เซ็ตรองพื้นแบบเบลอเบลอผิว
แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ผสมรองพื้นค่ะ ก็คือเราสามารถใช้ได้หลากหลายแบบ ไม่ว่าจะใช้ไปเลยโดยที่ไม่ต้องลงรองพื้นกับผิว หรือว่าจะใช้เซตหลังที่ลงรองพื้นกับผิวก็ได้นะคะ ข้างในเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะเลอะนิดนึงนะ อย่างที่บอกคือไอตาใช้แล้วนะคะ มันก็จะมีเลอะบ้าง ข้างในเนี่ยก็จะเป็นแบบตลงตลับเนี่ยสวยนะคะ คือไอตารู้สึกว่าตลับด้านนอกอะดูสวย ดูคลาสสิก ดูเก๋ แล้วก็ดูไม่กองแก๊ง พอเปิดมาข้างในก็จะมีกระจก มีพับให้มีแป้งนะคะ พับจะเป็นพับพับยางพารานะแบบนี้ แต่ว่าขนาดจะเล็กนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดชะนีเล็บยาวก็อาจจะเออลำบากนิดนึง แล้วก็ด้านหลังตรงที่ใส่พับนะคะ มีรูระบายอากาศด้วยจ้า เพราะบางทีเวลาเราใช้พับทาแป้งนะคะ อาจจะมีความมันจากผิวหรืออะไรมาอะไรเงี้ย หรือว่าบางคนใช้พับแบบชุบน้ำอะไรเงี้ย มันมีรูระบายอากาศก็จะทำให้ช่วยระบายอากาศจากพับได้ดีมากขึ้นค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขามีทั้งหมด หก สีค่ะ สวอชตามนี้เลยนะคะ มีสี หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองแปด และ สองสองแปด ให้ทายนะคะว่าตาใช้สีไหนดิฉันก็กินเรียบในเรื่องของสีสุดท้ายที่เขามีตาลองแล้วตาเนี่ยใช้สี สองสองแปด นะคะ ในมือเนี่ยจะเป็นสี สองสองแปด เป็นสีที่เข้มที่สุดที่เขามีเลย แต่ว่าไอตาเนี่ยวันนี้ไอตาจะใช้ผสมกันนิดนึง เพราะว่าไอตาอยากจะให้หน้ามีมิติในบางจุด ไอตาจะใช้สีที่สว่างในบางจุด แล้วก็สีสองสองแปดที่ค่อนข้างเข้มแล้วก็เข้ากับผิวเนี่ย ในบางจุดเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเวลาใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยผิวจะออกมาเป็นยังไงแป้งตัวนี้นะคะต้องขอบอกเลยนะคะว่าเขาเป็นเนื้อที่มีความบางเบาไม่ได้เป็นแป้งพับที่หนาๆเตอะๆอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลย
คือเขาจะมีความปกปิดแต่ว่าเขาจะเป็นความแบบเบาแล้วก็สบายผิวเป็น finish ที่ตาค่อนข้างชอบเลยปกติเรานึกถึงแป้งพับผสมรองพื้นเนี่ยเราจะนึกถึงแบบต้องเป็นหนาๆใช่ไหมแต่ตัวนี้จะไม่
ใช่แล้วก็อเดี๋ยวจะบอกก่อนเวลาไอตาใช้เนี่ยไอตาจะพยายามแตะแป้งให้ได้ทั่วพับทั่วพับในบริเวณที่เราจะลงผิวนะตรงนี้มันอาจจะไม่ได้ทั่วเพราะว่ามันเป็นจุดที่เราจับไว้แต่แตะไม่ต้องเยอะนะคะไม่ต้องแบบปาดขึ้นมาแล้วก็โบ๊ะเยอะๆเพราะว่าไอตารู้สึกว่าการทาแป้งพับลงบนผิวให้มันเนียนน่ะเราต้องใช้การทาทีละน้อยแล้วก็ค่อยๆบิวปกปิดในบางจุดที่เราต้องการมันจะเนียนสนิทแล้วก็ไม่เป็นคราบอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูอันนี้ไอตาจะใช้เบอร์สองสองแปดนะคะไอตาจะลองแตะให้ดูไอตาจะเริ่มจากกรอบหน้าก่อนนะคะเพราะว่าสีนี้จะค่อนข้างเข้มแล้วก็เดี๋ยวบริเวณกลางใบหน้าจะเป็นสีที่สว่างขึ้นมาจะเห็นไหมว่ามันจะออกค่อนข้างเหลืองแต่ว่าผิวกรอบหน้าแต่ตรงนี้เนี่ยจะเท่ากับคอและตรงเนี้ยจะจะค่อยๆบิ้วเพิ่มขึ้นไปเพิ่มขึ้นไปเพราะว่าเวลาเราทำมิติของหน้าเนี่ยเวลากรอบหน้ามันจะเข้มออกเหลืองใช่ไหมแต่ตรงหน้าแก้มใต้ตาสันจมูกมันจะต้องสว่างถูกไหมคะอาจารย์จะทาไปถึงช่วงแก้มเลยนะแต่ว่าช่วงแก้มเนี่ยเราจะลงในปริมาณที่ไม่เยอะค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาสีสว่างมาทำมิติใช่ไหมคะแล้วก็บริเวณไหนที่เรารูขุมขนกว้างหรือว่าหน้ามันง่ายต้องระวังมากๆเวลาเกลี่ยพับลงไปสังเกตว่าไอตาใช้วิธีกดพับเข้ากับผิวหน้าแล้วการกดลงไปแบบนี้มันจะทำให้เราทาแป้งได้อยู่ทนเรียบเนียนสวยระหว่างวันไม่หลุดไหลแล้วก็ไม่เป็นคราบระหว่างวันค่ะรู้สึกว่าผิวด้านนี้จะเรียบเนียนขึ้นอ่าแล้วก็ผิวเนี่ยดูเสมอเท่ากับคอสวยนะอันนี้ปกปิดปานกลางแล้วก็สามารถบิ้วได้นะคะจุดไหนที่อยากจะปกปิดเพิ่มก็ซ้ำเข้าไปได้เดี๋ยวจะจะทาตรงนี้นะคะ อันนี้ตาทาครึ่งหน้าด้านนี้เสร็จเรียบร้อยสังเกตว่าผิวดูเรียบเนียนมากขึ้นแต่ว่าจะไม่ได้ดูหนานะคะบริเวณหน้าผากไอตาแนะนำว่าเวลาเราเกลี่ยแป้งเนี่ยใช้แป้งในปริมาณที่ไม่ต้องเยอะค่ะเพราะว่าผิวหน้าผากเป็นผิวที่บาง
แต่นึกว่าอยากให้แป้งติดทนต้องฉาบค่ะ ไม่ใช่ฉาบเหรอคะ
ไม่ เราไม่ใช่กล้วยค่ะเราไม่ต้องฉาบค่ะถ้าอยากติดทนใช้น้ำหนักมือในการกดลงไปใจเย็นๆค่ะเวลาแต่งหน้าไม่ต้องรีบถ้าเกิดวันไหนเราต้องรีบในการแต่งหน้าให้ทำไงรู้ไหมคะตื่นให้มันเช้าขึ้นนิดนึงค่ะความสวยอะเร่งไม่ได้นะคะ Beauty can be rushed ค่ะตอแหลเนาะน่าตบว่ะทีนี้นะคะไอตาจะใช้อีกเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งสองแปดนะคะเป็นเบอร์ที่สว่างกว่าผิวไอตาขึ้นมาอีกแค่หนึ่งระดับไม่เยอะไอตาจะแตะบางๆที่พับนะคะแล้วจะแตะบริเวณที่ไอตาอยากจะทำมิติเช่นเนี่ยหน้าแก้มใต้ตาอยากให้มันปกปิดมากขึ้นให้มันแน่นมากขึ้นเพราะว่าสมมติเวลาเราแต่งหน้าแล้วเวลาคนมองหน้าเราเขามองตามองสันจมูกหรือมองหน้าแก้มมันเป็นจุดกึ่งกลางของใบหน้าที่คนจะเห็นชัดเพราะฉะนั้นเราอยากให้มันสวยไม่ต้องแตะแป้งกวักลงมาให้มันติดพับเยอะๆนะคะให้ค่อยๆแตะเรารู้สึกว่าถ้าไม่พอ เราแตะเบาๆเพิ่มของคางไอตามีสิวใช่ไหมคะเดี๋ยวจะจะปิดนิดนึงแตะลงไป ประมาณนี้ความปกปิดที่เขามีก็จะช่วยได้รอยสิวก็จะดูจางลงถ้าเกิดเป็นสิวที่มันมีสีเข้มสีแดงสีดำรอยจุดด่างดำใหญ่ๆชัดๆหรือว่ามีมิติเนี่ยแนะนำว่าเอาคอนซีลเลอร์ลงก่อนจะช่วยได้
เนื้อคอนซีลเลอร์ที่มันเป็นเนื้อ liquid อะค่ะ มันจะช่วยเข้าไปทำให้ผิวบริเวณที่มันเป็นรอยสิวที่มันแห้งๆเนี่ยมันจะไม่เป็นขุย ถ้าเราลงแป้งลงไปเลยบางทีมันอาจจะเป็นขุย ขึ้นอยู่กับว่ารอยของเรามันเป็นรอยแบบไหน ถ้าบางคนเป็นแค่รอยเฉยๆแต่ไม่ได้เป็นแผล ก็แป้งปกปิดได้ แต่ถ้ามันเป็นแผลที่ขอบมันเป็นขุยๆแล้วก็ลงคอนซีลเลอร์ก่อนก็จะช่วยได้ทำให้มันเรียบเนียนมากขึ้น
สังเกตได้ว่าหน้าฝั่งนี้ตาเป๊ะละ เป๊ะจริงไม่เป๊ะลินะคะ ไอตาเกลี่ยเรียบร้อยทั้งสองข้างแล้วนะคะสังเกตว่าหน้าเป๊ะมาก ตัวนี้เป็นส่วนผสมแห่งความพอดีความอร่อยความกลมกล่อมผงชูรสรสนัวยำรสดีโคตรยำอะไรอีเปียยำก็คือแป้งตัวนี้คือมันมีความที่หนึ่งเนื้อคือเนื้อแป้งเนี่ยจะไม่หนาแล้วก็บางเบาสบายผิวแต่ buildable ก็คือ build ได้คือถ้าเราอยากให้มันแบบกริบเราก็แตะเพิ่มอย่างดิฉันแล้วสังเกตว่าตอนนี้ไอตาดูมีจมูกมากมีสันจมูกเพราะว่าไอตาใช้สีสองสองแปดซึ่งเป็นสีเข้มลงก่อนใช่ไหมเสร็จตาก็ใช้สีที่อ่อนสีหนึ่งสองแปดเนี่ยลงสันจมูกมันก็ได้มิติมาแล้วตอนนี้ ไอ้เขียวเป็นไงเป็นนะรองพื้นไม่ต้องละค่ะปังนะคะตัวเนี้ย แล้วก็ความรู้สึกที่ได้ก็คือเบาสบายผิวถึงแม้ว่าตอนนี้ผิวจะแบบว่าปกปิดสวยเป๊ะแต่ไม่หนักหน้าเลยตัวนี้เนี่ยเขาเคลมว่าไม่อุดตันไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมคนแพ้ง่ายใช้ได้ค่ะแต่ชอบมากๆแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามีกิจกรรมข้างนอกแบบแน่นตามประสา beauty blogger ตัวแม่อุ๊ยกล้าที่จะไหมเออกล้าที่จะเคลมเอาเป็นว่าเดี๋ยวไอ้กาขอแต่งหน้าก่อนแล้วเดี๋ยววันนี้เราอยู่ด้วยกันทั้งวันเลยแล้วค่ำๆอ่ะเขาจะยังสวยแบบนี้หรือเปล่า เออ finish สวยอะก็ได้ใจไปครึ่งหนึ่งแล้ว แต่จะอยู่นานอยู่ทนหรือเปล่า อีกเรื่องหนึ่งขอไปแต่งหน้าแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนคะแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลุคนี้ก็คือ เฮ้ย เจ้าสาวปะ งงอยู่เหมือนกันนะ คือเจ้าสาวติดเวลใส่ชุดโอเค เรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาดูว่าน้องฟิตมีคนนี้ เอ้ยแต่งานผิวแบบดีนะไอตาลงไฮไลท์หน่อยๆในบางจุดแล้วผิวดูมีมิติสวยมากนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปถ่ายงานข้างนอก ใช้ชีวิตข้างนอก ใส่แมส แล้วเดี๋ยวมาดูว่าคืนนี้ค่ำคืนนี้ยังมีแสงจันทร์ เดี๋ยวคืนนี้เนี่ยจะยังเป็นเจ้าสาวหน้าฉ่ำแบบนี้อยู่อีกหรือเปล่าอ่ะไปไปแต่งตัวกันเลยแล้วก็ออกไปด้วยกันเลยค่ะ พี่สาวมีของมาฝาก สวัสดีปีใหม่ค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะโอ้ยตายแล้วค่ะไม่บอกจะได้เอามาแลก
ไม่เป็นไรแม่ no worry เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแม่เซ็นโอนโฉนดบ้านให้หนูเลยละกัน
อุ้ยน่ารักขอบคุณ อ่ะ เอาเป็นบ้านหรือเอาเป็นที่
เอ้ยหรือว่า
จังหวัดไหนดี
เอาน้องรวยหนึ่งก็ได้นะ
ได้เลยพรุ่งนี้พร้อมโอน
เออไม่เอามาฝากไหนๆเจอกันสัก่ทีถ่ายงานกันสักหน่อย
น่ารักขอบคุณคะ เออ
วันนี้ก็ถ่ายวิดีโอกับ beauty blogger ตัวแม่สามคน
นี่เราสามคนก็คอยดูคอนเทนต์ได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
ว่าจะเป็นคอนเทนต์ที่ปังแน่นอน
ลงช่องพี่นุ่นไปติดตามกันได้จ้าเดี๋ยวพวกเราขอตัวไปทำงานกันนะคะ อะไรแบบนี้ตอนนี้ถ่ายจริงไม่ได้ค่ะ
แขกรับเชิญของเราสองคนนี้แซ่บมาก
นานค่ะ
แย่งกันด่ากันไปด่ากันมา
คือลบจงกับ ดีใจมากๆเลยวันนี้ถ่ายงานเสร็จเร็วนะคะเพราะว่าวิดีโอที่ไปถ่ายเนี่ยจะออนลงช่องพี่นุ่นเนาะยังไงก็ติดตามกันได้เดี๋ยวจะต้องไปทำธุระปะปังซื้อของแล้วก็แล้วก็เอาของไปคืนเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เมกะบางนาเลยค่ะทุกคนคะตอนนี้ถึงเมกะแล้วคือไอตาซื้อของจาก Victoria's Secret ไปประมาณหนึ่งซื้อไปเป็นหมื่นเลยนะแล้วมันมีของสองชุดที่มันหมดอายุแล้วแล้วก็อีกชุดหนึ่งมันจะหมดอายุเดือนแปดปีสองพันยี่สิบสองนี้แต่ก็เลยจะเอามาเปลี่ยนค่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าอันนี้จะเปลี่ยนได้ไหมนะคะ ต้องได้แหละ ถ้าไม่ได้ก็ใครจะอยากซื้อวะของหมดอายุอ่ะเออ ทุกคนคะเราก็ไปทำเรื่องมาแล้วเขาอะ บอกว่าให้เราไปดูของที่เหมือนกันอันนั้นอะไรเงี้ยว่าเลือกเป็นอันอื่นแทนเพราะว่าเราตั้งใจจะซื้อแบบไปให้คนอื่นซื้อเป็นเซตของขวัญอะไรเงี้ยค่ะก็ไปดูแล้วทุกชิ้นน่ะมันเป็นแบบวันหมดอายุเหมือนกันหมดเลยแล้วเขาก็บอกว่าอันที่มันหมดอายุเขียนว่าหมดอายุแล้วปีที่แล้วอ่ะเขาบอกว่ามันตีผิดจริงๆมันไม่ได้หมดอายุเราก็แบบเออแล้วมันใช่เรื่องไหมที่เราจะรู้แล้วมันตีเลขมาแบบนี้แล้วเราซื้อส่งไปให้แบบเป็นของขวัญน่ะคนที่รับเขาจะรู้สึกยังไงไอ้ตาก็เลยบอกมันไม่มีอันไหนที่มันมันมาพร้อมกันมันเป็นเลขล็อตเดียวกันหมดเลยแต่ก็บอกว่าถ้างั้นนะขอ refund ได้ไหมเราก็คิดว่าจะเอาเงินจำนวนนี้ไปซื้อของขวัญอย่างอื่นแบรนด์อื่นให้ให้เพื่อนแทนอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า refund ไม่ได้ก็แบบ
ทานโทษนะคะ ของมันหมดอายุ หรือใดๆก็ตาม หรือคุณจะตีเลขผิดมา มันไม่ใช่ความผิดดิฉันเข้าใจปะ
เขาก็เลยให้เราเลือกของชิ้นอื่นที่มูลค่าพอๆกันก็แบบก็เซ็งอ่ะคือไม่ได้อยากได้แล้วอ่ะเซ็งกับการจัดการไม่ได้อยากได้แล้วก็เลยแต่ก็เออเลือกเลือกให้มันจบๆไปไม่อยากให้มันวุ่นวายให้มันจบๆก็เลยได้ของชิ้นใหม่มาค่ะ กลับบ้านกันดีกว่าวันนี้แบบว่าหลายสิ่งหลายอย่างและตลอนทั้งวันเวอร์กลับมาแล้วค่ะทุกคนตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาหนึ่งทุ่มนะคะเมื่อเช้าเนี่ยไอตาแต่งหน้าตั้งแต่สิบโมงหก เจ็ด เฮ้ยเก้าชั่วโมงอยู่นะก็นานอยู่เหมือนกันนะจ๊ะเรามาดูหน้าในตอนนี้ตาโอเคมากๆคือต้องบอกตามตรงนะว่าตาเป็นคนที่เวลาแต่งหน้าตาชอบที่จะลงรองพื้นไอตาจะแบบเวลาเจอแป้งพับผสมรองพื้นเราจะแบบมันจะสวยไหมนะหรือว่ามันจะสวยอยู่ทั้งวันไหมนะแต่แป้งตัวนี้เออคืออย่างที่บอกก่อนที่จะมารีวิวอะไอตาก็ใช้มาสักพักแล้วแล้วตารู้สึกว่าเออมันสวยดีอันนี้คือหน้าที่ตาไม่ได้ซับเลยนะคะกิจกรรมก็อย่างที่เห็นมีไปถ่ายด้วยมีทำธุระปะปังอะไรด้วยนะคะคือหน้าเนี่ยมีความมันวาวที่เห็นได้ชัดเนี่ยจะเห็นตรงปลายจมูกได้ชัดแต่ตาจะไม่ค่อยแบบเรารู้สึกว่ายิ่งเราใส่แมสด้วยอะตรงปลายจมูกมันจะอาจจะมีหลุดบ้างมีมันบ้างตาไม่ติดสังเกตว่าที่ตาแต่งหน้าเสร็จตอน finish ก่อนออกจากบ้านอะหน้าจะวาวเลยตาจะชอบแบบให้หน้ามันดู dewy เดี๋ยวตาขอลองดูว่าถ้าตาซับหน่อยๆซับหน่อยๆมันก็ได้นะแต่คือโดยรวมไอตาว่าสวยเลยทีเดียวแป้งเนี้ยไอตารู้สึกว่ามันต่างจากแป้งผสมรองพื้นอื่นๆตรงที่มันให้มิติของผิวที่ดูมีความเป็นธรรมชาติคำว่ามีความเป็นธรรมชาติคือผิวมันดูไม่เป็นแบนๆผิวมันดูไม่เป็นแห้งๆผากๆหรือว่ามันไม่เป็นแบบคาบๆหรือว่าเป็นทึบๆหรือดูเป็นชั้นๆแต่พอทาลงไปปุ๊บมันเป็นผิวที่เหมือนแบบมันผสานเข้าไปในผิวเราแล้วมันไม่หนักหน้าเลยตาชอบมากแล้วสิ่งที่ตาชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวแพ็กเกจเนี่ยตลับเขาจะกว้างนิดนึงแต่ว่าจะไม่หนาตุบมากแล้วก็กระจกใหญ่เอาไว้เช็คเวลาเราออกไปข้างนอกนะยิ่งช่วงนี้เราออกไปข้างนอกเราต้องใส่แมสตลอดเวลามีตลับแบบเนี้ยแล้วมันเช็คมันเห็นได้ชัดเราจะได้ไม่ไปปล่อยโป๊ะว่าโอ๊ยหน้าเลอะอะไรไม่รู้เรื่องเลยใช้ชีวิตอะไรไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เอานะสรุปเลยเก้าชั่วโมงได้ขนาดเนี้ยถือว่าเลิศถือว่าควรตำควรทุบแล้วก็ไม่หยาความมันมีเป็นธรรมชาติเพราะนี่เป็นคนหน้ามันมากถ้าหน้ามันมากแล้วก็แบบเก้าชั่วโมงอยู่ได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคแล้วก็แนะนำถ้าใครเป็นคนหน้ามันนะคะเวลาจะเติมจะอะไรเนี่ยเอากระดาษมาซับความมันออกไม่ว่าจะเป็นกระดาษซับมันหรือว่ากระดาษทิชชู่เช็ดหน้าอะไรเงี้ยมาซับออกเติมแป้งสวยเมื่อกี้ไอตาเติมสวยเป๊ะอันนี้ก็คือยังไปปาร์ตี้ต่อได้ไปอะไรอะไรต่อได้แต่จริงๆคือยังไงเก้าชั่วโมงแล้วนะก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าจับตามองในปี สองพันยี่สิบสอง ได้ finish ผิวที่สวยดีเป็นธรรมชาติไม่โบ๊ะด้วยเออตัวนี้เนี่ยราคา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะคะเป็นราคา ราคาเบานะไอตามองว่าราคาเบาแล้วเขาก็มีแบบ refill ขายแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าอีกด้วยเออราคาโอเคโอเคมากเอาเป็นว่าไปจัดเผื่อใครผิวพอๆกับไอตาก็ดู reference จากไอตาสีก็จะโทนๆประมาณประมาณแม่ประมาณนี้ใครอยากให้ตารีวิวตัวไหนพูดเลยว่าดิฉันไม่อวยอย่ามาหาให้อวยเรื่องแบบเนี้ยตอแหลกันไม่ได้คนดูเห็นในกล้องกล้องดิฉันชัดรูขุมขนอะไรอะขนาดนี้ตอแหลกันไม่ได้ค่ะเดี๋ยวคนดูเขาไม่หยุมหัวมาด่าเอาค่ะนี่ไม่อวยนี่เอาตรงๆชัดๆเวลาทาแป้งนี่ทาให้เห็นชัดๆไม่ปรับฟิลเตอร์ไม่อะไรตรงๆถ้าพังบอกพังบ้งบอกบ้งดีบอกดี สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ อย่าลืมก่อนไปนะคะ กดไลค์วิดีโอนี้ให้หน่อยนะ เป็นกลจกำลังใจให้นิดนึงนะคะ แล้วก็ใครอยากให้ลองรีวิวอะไรอีกเนี่ย คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ กด subscribe กดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการติดตามวิดีโอใหม่ๆต่างๆนะคะสำหรับวันนี้ตับละ อุ๊ย ทุกคนคะ อย่าลืมแฮชแท็กของพวกเรากันกับ hashtag be your best ไม่ต้องอยากดีอยากสวยอยากเด่นเหมือนใครหรอกทุกคน แค่เป็นตัวเราเป็นตัวเอง รักตัวเองให้ดีที่สุดก็พอแล้วค่ะ อืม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 บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come closer. If you haven't picked it up, it's over. You wanted her, so just give me what I deserve.